สวัสดีครับ วันนี้จะมาแก้ไขเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะครับ เครื่องเป็นเครื่องสูบตั้งนะครับ เครื่อง Honda G150 รุ่นเก่านะครับ คนแก่นะครับ คนแก่ก็หมายถึงว่าแกก็ซื้อตั้งแต่สมัยแกเป็นหนุ่มนั่นแหละครับ แต่เครื่องมันทนแกเลยไม่เปลี่ยนนะครับ ยังไม่ได้ทำเครื่องทำอะไรแต่ก็แกก็ไม่ได้ล้างเลยนะ แล้วก็ใช้ของแกมานะครับ ไอ้ที่เปลี่ยนแล้วมีตัวนี้นะมันแตกนะครับ ยางถ้วยเนี่ย ไม่ได้สั่งอะไรแกก็ทากาวเข้าไปนะครับ แกก็ ตอนนั้นก็เอามาสตาร์ทดูนะครับ มาสตาร์ทดูแล้วก็เกิดปัญหานะครับ ตอนเอามาแกก็ไม่ได้พูดให้ฟังด้วยว่า ผมก็สตาร์ทก่อนสตาร์ทเราจะต้องทำการเปิดโช้คนะครับ เปิดโช้คก็คือดึงตัวนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหม ดึงมันมีเป็นห่วงๆเนี่ย มันจะต้องดึงนะครับ เปิดโช้คดึงมานะครับ แล้วก็ดึงล่อน้ำมันสักวืดหนึ่งนะครับ สองวืดนะครับ แล้วก็พอ สตาร์ทนะครับ พอมันเหมือนจะติดนะครับ ก็ นะครับดันนะครับ ติดแล้วก็ดันนะครับ บางครั้งมันจะติดหรือติดแล้วก็ดันกลับ มันก็จะทำงานนะครับ คือเปิดให้อากาศ นะครับ ถ้าดึงมาอย่างนี้มันปิดอากาศไว้ ปิดลิ้นปีกผีเสื้อไว้นะครับ เนี่ยมันปิดอย่างเงี้ย ไม่รู้จะมองเห็นไหมนะครับ อาจจะเห็นลิ้นปีกผีเสื้อนะฮะถึงนะปลายนิ้วผมเนี่ย นี้ถ้าเราเปิดโช้คนะเปิดโช้คก็คือปิดนะครับ ปิดปีกผีเสื้อเนี่ยเห็นไหมมันแบนนะ ปิดนะครับ เปิดโช้ค พอเครื่องติดสักพักแล้วก็ดันกลับเพื่อเปิดอากาศนะครับ มันจะเปิดตรงกลาง มันจะมาอยู่ตรงกลางปุ๊บเลย แผ่นลิ้นมันก็มาอยู่ตรงกลางเนี่ย เพื่อให้อากาศเข้านะ แต่ทีนี้เครื่องตัวนี้นะครับ มันมีปัญหาตรงที่ว่าพอ ดันตัวนี้เข้าไป เครื่องมันดับครับผมแทนที่มันจะติด นะมันจะติดตลอด พอเปิดโช้คติดนะพอดันเข้าไปดับอ้าว นะครับมันต้องได้ เปิดโช้คไว้ตลอด นะครับเปิดโช้คไว้ตลอด เครื่องถึงจะทำงานได้นะ ตัวนี้ก็สันนิษฐานว่า น่าจะเกิดจาก คาบูนะครับคาบูหรือคาบิวนั่น น้ำมันขึ้นน้อยนะครับ ผมเดาว่าน้ำมันมันขึ้นน้อย ก็คือว่าอากาศมัน ดันไปอย่างนี้อากาศมันเข้าเยอะนะครับ มันเข้าเยอะส่วนผสมมันไม่ได้ เครื่องมันก็จะดับนะครับ แต่ถ้าเราดึง ปิดอากาศไว้นะครับ น้ำมันก็ไปน้อย อากาศก็ไปน้อยมันส่วนผสมมันได้กันมันก็เลยติดนะครับ วิธีแก้ตัวนี้ก็น่าจะต้องได้ ถอดนะครับ ถอดคาบูออกมาเช็คนะครับ มันมีตรงถอด เอานิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะลองดูตัวนี้มันเป็นเครื่อง เป็นกองนี่กองมันเป็นกองแบบ เขาเรียกกองเลยกองยาวๆอย่างเงี้ย กองจะเป็นยาวๆมันจะไม่เหมือนไอ้ตัวกลมๆนะ ครับผมก็ มันจะมีน็อตเบอร์10นะครับน็อต เบอร์10อยู่ตรงนี้ นะก็ขัน ก็มันมีน็อต2ตัวนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ จะขันออกไป กล่อง เป็นเบอร์10นะตัวนี้มัน ผมไม่รู้ว่ากองมันเป็นรุ่นไหนมันเป็นพลาสติกยาวๆท่อไอเสียก็ยาว เป็นน็อตไปเป็นหมวกนะครับ ถอดได้ไหม ตัวไหนอีก นี่ไหม มันจะมีตัวล่างอีกตัวหนึ่งครับ ตัวล่างไอ้ชี้ตรงนี้นะ จะเป็นเบอร์10เหมือนกันนะครับติดอยู่ตรงนี้ ก็ทำ3ออก3ตัว3ตัวตัวหนึ่งก็จะเป็น หางน็อตยาวๆหน่อย ก็จะถอดออกมาเลย ถอดออกมาก็จะเจอเนี่ย ดูสภาพอ๋อตัวนี้มันติดอยู่กับแป้นนะ มันเอาไว้ยันตัวนี้ครับ อันนี้ก็เก็บไว้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถอดออกมาแล้ว มันมีน็อต3ตัวนะตัวหนึ่งขันอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวหนึ่งขันอยู่ตรงนี้ สองตัวขันอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปิดนะครับปิดโชคนะครับปิดโชค พอเครื่องติดก็ดันเปิดโชคนะครับ ปิดโชคเปิดโชค พอเปิดโชคเครื่องดับนะครับ ดู ท่ออย่างมันต้องได้ถอดออกหลายอย่างเลยนี่ มันเลอะเลยนะเนี่ย จะถอดอันนี้ออกมาได้มันต้องปลดตัวนี้ด้วยนะครับ ปลดตัวนี้ปลดคาบูตัวนี้ถอดสาย น้ำมันปลดคาบูมาดู ต้อง ขยับได้ไหม เนี่ยเห็นไหม ต้องทาครีมนะครับ ตัวนี้มันจะอยู่อย่างนี้นะครับจำไว้ตอนนี้เราถอดออกได้ถ้ามันเกะกะแล้วก็เอียงขึ้นมา เอียงขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็ถอดออกวางไว้ ครับมันเกะกะ สายน้ำมันถ้ามันเกะกะก็ถอดออกนะ มันจะมีไอ้เขาเรียกอะไร ตัวล็อกอยู่นิดนึงครับตรงนี้ ก็ดึงถอย นะครับ ดึงจะมีน้ำมันอยู่นิดๆนะครับ ส่วนตัวนี้ถ้าเราจะ ถอยตัวนี้มันก็จะมาติดตัวนี้แหละ ตัวนี้ก็ จะมีสปริงอยู่ด้วยนะ ก็จะ ดึงออกมานิดนึงดึงได้ไหม ไม่ได้ก็ อาจจะต้องได้ ปลดสาย ตัวนี้หน่อยนึงก็ได้ ปลดอีกฝั่งหนึ่ง แขนตัวนั้นมันไปโยงกับกาวนา พอไปโยงกาวนาเนี่ยมันก็ ที่จริงมันต้องถอดกาวนาด้วยนะครับมันจะถอดตัวนี้ง่าย เดี๋ยวผมลองงัดขึ้นมา งัดขึ้นออกแล้ว ก็ดันขึ้นเฉยๆนะครับตอนใส่มันก็จะ กดลงล็อกตัวนี้เฉยๆนะครับ มันก็จะมีไอ้สปริงนะครับ ดึงมาก่อนค่อยถอดสปริง ถอดง่าย สปริงก็หลุดแล้วสปริงมันจะเกาะอยู่รูนี่รูข้างล่าง เมื่อกี้มันหลุดแล้ว จะมีต้องมีสปริงด้วยนะฮะสปริง เนี่ยสภาพมันนะครับดูครับสภาพ มันจะอยู่ข้างในอย่างนี้นะครับ ภาพนี้ก็นานแล้วไม่ได้รื้อ ที่จริงเราก็ต้องไปทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดมัน ข้างในมันยังได้ มันจะมีน็อตนะครับมันจะมีน็อตด้านล่าง ถอยมาครับ ใกล้ไปเนี่ยมันจะมีน็อตนะครับเบอร์10ขันตัวนี้ออกมามันจะมียางตัวนี้ แต่จะให้ดีเราต้องไปทำความสะอาดนี่ก่อนนะครับ ทำความสะอาดขัดออกให้หมดเลย ให้เหลือดินน้อยที่สุดนะครับ ก็หลังจากที่ไปเช็ดทำความสะอาดมาก็จะได้ นิดหน่อยนะครับ ก็จะเปิดก้นมันดูสักหน่อยนะครับ ขันออกมาแล้วมันก็จะมีเบอร์10ตัวนี้นะขัน เปิดเลยนะครับ เปิดดู โอ้มีน้ำมันอยู่ จะหาถ้วยรองนะครับ ก็มีน้ำมันอยู่ เอาขันมาลอง เปิด น้ำมันก็แดงเลย ขยับนี้ โอ้ย ดูสภาพมันครับผมนะมา นี่แหละปัญหามันนะ ดู ดินนะทั้งนั้นเลยนะ เห็นไหมครับ ดูในกล้องเห็นไหม นี่ครับคือสาเหตุ มีแต่ดิน ดินแล้วน้ำมันเนี่ยมันต้องเอาตัวนี้ออกมาดู น้ำมันขึ้นดีไม่ดีตัวนี้ตันนี่ก็ โอ้ แน่นนะ ไม่รู้จะขันออกไหมมัน อันนี้นะครับไขควงแบนนะ โอ้ ไม่ออกทำไงดีเนาะ น่าจะตันแล้วนะ ต้องหาวิธีอะ ก็ตอนแรกหาวิธีอยู่นานนะเอาไขควงแบนขันออกไม่ได้ ก็เลย เปลี่ยนแผนนะครับเพราะว่าขันไปเดี๋ยวมันจะเยินตอนแรกว่าจะเอาไปต้มน้ำให้มันเดือดแล้วคายออก เลยทำแบบไม่ง่ายนะครับเผื่อใครไม่อยากไปต้มก็หาลวด แบบสายเบรกรถนะครับ คันเร่งเบรกสายเบรกนี่แหละครับที่มันเส้นน้อยๆนะครับ เอามาค่อยๆหมุนค่อยๆแหย่เอาแล้วก็ ลมเป่าไปด้วยนิดนึงนะครับมันก็จะออกอยู่นะครับ ถ้ามันแข็งก็อาจจะ สูตรนี้อาจจะใช้ไม่ได้นะครับแต่ก็ผมได้ลองดูแล้วนะครับลวดสายเบรกสายอะไรมันก็ ใช้ได้นะครับ มันก็แหย่ทะลุพอแหย่ไปแล้วก็เอา น้ำลงไปด้วยนิดนึงลมเป่าไปด้วยมันก็ใช้ได้นะครับ ก็เอาไว้พอเป็นแนวทางนะครับไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องหรอกครับเอาไว้ปรับ เปลี่ยนหน้างานเอานะ ความสะอาดเป่าๆจะลอง มาประกอบดูทำแบบง่ายๆ น็อตตัวนี้ก็ขันออกเอาลมเป่าหมดแล้วนะ ก็ยังไม่ได้ล้างละเอียดเดี๋ยววันหน้านะครับมีเวลาเดี๋ยวจะล้าง ทำคลิปล้างนะครับ อันนี้ก็เอาง่ายๆ ตัวนี้เดี๋ยวจะทากาวตัวนี้ก็ล้างไปแล้ว ก็จะทากาวบอลสักหน่อย กาวบอลนี่จะทา ที่ขอบตัวนี้ก็ได้นะครับ กันเหนียวครับ ทากาวบอลสักหน่อยแล้วก็ประกอบนะครับ โอเคครับผม ต้องขออภัยด้วยครับเดี๋ยว จะประกอบนะครับไม่ได้ล้างให้ดูนะครับ แนะนำใช้กาวบอลนะครับใครจะทาเกี่ยวกับน้ำมันนะครับ ทาเกี่ยวกับน้ำมันเนี่ยต้องเป็นกาวบอลนะครับผมอย่าไปใช้กาวไอ้ แตะเพราะมันติดขอบก็พอครับ กันเหนียวครับบางคนก็บอกว่าจะไม่ใช้ก็ได้นะครับแต่ผมกันเหนียว ขี้เกียจมาลื้อหลายรอบนะครับ ก็เคยทำ จริงมันต้องเปลี่ยนประเก็นนะ ก็ จับขึ้นไปครับผม สวมเข้าไปเลย <coughs> มันจะกดไว้มัน ติดมือ แล้วก็ น็อตตัว10ครับ ขันเข้าไป อยู่ครับถ้าเจอกาวบอลเข้าไปอยู่แน่นอน ปิดกาวก่อนมันจะ เสีย ก็ขันให้แน่นนะครับ พอ แค่นี้พอแล้วครับ ตรงจุดที่จะยากก็คงจะเป็นจุดไอ้ ใส่สปริงเนี่ยครับใส่สปริงกับ ตัวเกาะเนี่ยนะ ตัวนี้ก็ ทากาวไปด้วยหน่อยก็ดีนะครับไอ้ฝั่งนี้ทากาว ไปด้วยหน่อยก็ดีนะครับ เผื่อมันจะอันนั้น มันจะไม่รั่วมาก มันไม่ได้ถอดกองดีนะ ถอดกองถอดไอ้ครอบท่อออกมันก็จะ ใส่ง่ายขึ้นนิดนึงนะ ตอนนี้มันก็เกะกะนะ มันติด ท่อ สอดเข้าไปเลย ตรงนี้ก็ เดี๋ยวปลั๊กเกนมันจะหลุด เดี๋ยวปลั๊กเกนมันก็จะหลุด ใส่ สปริงกันนะ สปริงตัวมันจะใส่ยากกว่าเขา จะมีรูข้างล่าง ใช่ไหม สปริงลงรูละ พอสปริงลงแล้วตัวนี้ก็ ไม่น่ายากครับ นี่ ได้แล้ว กดมันลงนิดนึง ลงไหม ใช้มือกดได้ครับ กดลงละ ก็จะดันเข้าไปนิดนึงนะ เข้าไหม ติดอะไร ไม่ติดนะ โอ้มันติด น็อตฝั่งนี้นะทีนี้ มันต้องหันน็อตออกมาครับตัวนี้น็อตมันติด เราจะแก้ยังไง มันขันแน่นแล้วกลัวกาวนะเรายกข้ามไปก็ได้ แก้แบบง่ายๆยกข้ามไปนิดนึงครับ ยกข้ามได้ ได้ไหม น่าจะได้นะ ไม่ได้ก็คลายตัวนี้เลย คลายออกหน่อยนึง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเลยเอานี่ออกก่อนแล้วก็ดันเข้าไปก่อน เนี่ย ดันเข้าไปแล้วค่อยปิดตัวนี้เอา สูตรไหนเนี่ย โอเคจากนั้นเราก็จะใส่ท่อครับ แล้วตัวนี้ เราต้องใส่อันนี้ก่อนนะครับ ใส่เขาเรียกอะไร มันจะมีปลั๊กเกนอย่างนี้นะ จะใส่ ส่วนตัวบนก็ ต้องใส่นี่กัน เสียบแล้ว เสียบแล้วก็ใส่ตัวนี้ ได้ละ แล้วมันก็ดึงปิดปัดปิดปัด แล้วก็ใส่ครอบครับ ตรงไหม ตัวล่างก็ ใส่ยันไว้ โอเค ใส่ท่อตัวนี้มันตก ท่อตัวนี้มันก็จะอยู่ตรงนี้ ท่อนี้มันอยู่นี่ ส่วนท่อนี้ก็มันอยู่ด้านหลัง น็อตเป็นจบครับ ตรงนั้น ส่วนตัวนี้ก็ ใส่มุมนี้ ความแน่น ขันน็อตตัวล่าง ตัวล่างขันด้วย โอเค ก็เสร็จแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ใส่ท่อน้ำมัน เป็นอันจบครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ